อ่ะสวัสดีครับต่อไปแล้วครับที่ซ่อมแอร์บ้าน PANASONIC นะครับ เก้าพัน BTU ที่ถอดมา Inverter R32 นะครับ ที่มีปัญหาคอมสะอึกสะอึกนะครับ แล้วก็เช็คโค้ดก็บอกว่า สื่อสารไม่ได้นะครับ ก็หรือว่าเหมือนพันคอมเพรสเซอร์ไม่ยอม คอมหมุนไม่ได้ก็เลยส่งพันไม่ได้หรือเปล่าเลยตัด ตัดสื่อสารไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เอาบอร์ดมาที่ห้องแล้ว มายังไม่ต่อนะ ก็ไล่อยู่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเครื่องช่างเราเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ที่เห็นเห็น เปลี่ยนมาแล้วคาปา คาปา ค่าสิบสองไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์หนึ่งตัวนะครับเท่าที่เห็นนะครับ รู้สึกคาปาจะเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ คาปา นี่ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ คาปาหกสิบแปดไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ไม่ใช่หกสิบแปดนะ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งจุดแปดไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ รอยเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ อืม ไม่แน่ใจเปลี่ยนหมดยังรีลงรีเลย์นี่เปลี่ยนหรือยังไม่แน่ใจนะครับ รีเลย์ soft start นี่นะ เท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวช่างแม่จะทำการต่อสายแล้วก็ลอง จะคร่อม ใช้มอเตอร์แทนคอมเพรสเซอร์ดูแล้วกันนะครับ ว่าคอมสามารถเดินได้ไหมนะครับ ตัดเหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวดูก่อน พี เอฟ ซี L jump บวกลบอ่า พี เอ็ม ซี ตัวนี้ พี จี แอล ตัวนี้ต้อง P พี ดี เอฟ นะครับนี่ครับว่า ช่างแมวไม่ได้เอา detector มาจะลองจำตรงดูแล้วกันนะครับดูซิจะทำงานได้ไหมนะครับ ตัวนี้จะจำตรงนะครับตรงปกติมันจะเป็น กดลวดนะครับบูตไฟนะครับ พี เอ็ม ซี เนาะ นี่ เราลองต่อสายกัน จะได้ตัดปัญหาว่าเป็นที่วงจรหรือเป็นที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนได้ก็โอเค ตัดจบไปก็มีอาจจะมีปัญหาที่คอมเพรสเซอร์มีปัญหาเองนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ต่อแล้วนะครับ ตรงมอเตอร์นะครับ ใช้ปลั๊กคีบคีบนะครับต่อเข้านี่ แล้วก็ detector นี่ ก็ต่อสายไฟเอานะครับ แล้วก็จะต่อเสียบปลั๊กเอา รอดไม่รอด ดูก่อนนะครับ อันนี้มอเตอร์คอยร้อนมอเตอร์คอยเย็นอยู่นี่นะ เสียบปลั๊กกันเสียงรีเลย์ ทำงานไหมทำงานนะ นี่วัดไฟดูก่อนไฟเข้าหรือยังนะครับ แอล เอ็น เนาะ รุ่นนี้จะ on จากคอยเย็นนะถ้าใครติดตั้ง หม้อนารุ่นนี้ต้องโดนเดินเดินสายเมนไปที่คอยเย็นนะฮะ สองร้อยสิบโวลต์ แล้วก็หนึ่งกับสองก็เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกนะครับ สามเป็น Data นะครับสวิงนะครับ ช่างแมวตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์ก็สวิงนะ ลองตั้งเป็น ดี ซี ดี ซี ก็สวิงนะครับ วัดด้วยมัลติมิเตอร์ ไม่เกินสี่สิบโวลต์นะ จะยี่สิบสี่ถึง สามสิบห้า สามสิบหกโวลต์นะเท่าที่เห็นนะสวิง รุ่นนี้นะครับ กระแสแอมป์ตั้งยี่สิบแอมป์ไม่ขึ้นนะ ลองตั้งสองแอมป์ สองแอมป์ขึ้น ศูนย์ จุด จุดศูนย์ห้าหนึ่งแอมป์นะครับ ตั้งไปยี่สิบแอมป์จะไม่ขึ้นนะ ก็คือกระแส standby น้อยนะครับ รีโมทไปไหน PANASONIC รีโมทอยู่เนี่ยนะ เปิดนะครับ พัดลมคอยร้อนหมุน คอยเย็นหมุน ศูนย์จุดห้า อ่าพัดลม อ่าพัดลมหมุนนะ แป๊บเดียวตัด หมุนไม่ขึ้นแอมเท่าไหร่ อ่าคอยร้อนยังหมุนอยู่รอแป๊บนึงจะหมุนอีกไหมนะครับ หมุนไม่รอบนะ เหมือนทำแล้วหยุดนั่นแหละครับ รอแป๊บนึงว่าทำงานอีกรอบไหม จะดูกระแสแอมนะถ้าแอมขึ้นเยอะๆใช้ได้นะแอมขึ้นน้อยไม่ได้นะ รอดูกันอีกรอบกันจะ on ได้อีกไหมนะครับ หรือว่า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม มีปัญหา ลองวัดโอห์มก็ปกตินะ หรือว่าเป็นที่ พี แอล ซี นะลองวัด ดี ซี ดูกัน อ่ะแอมขึ้น โอ้สี่ห้าแอมอยู่ แอมเยอะนะครับ ขึ้นห้าหกแอมอยู่นะ อืม หมุนอยู่นะแต่ว่าหมุนแป๊บเดียวก็ตัดนะ อืม ต้องหาคอมเพรสเซอร์มาลองนะเนี่ย ดูซิจะหมุนอีกไหมนะครับ อืมอีกรอบนะครับ ห้าจุดหกอ๋อขึ้นอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่ มอเตอร์หมุนอยู่นะครับ แต่หมุนแป๊บเดียวตัด ขึ้นห้าแอมป์อยู่นะ อ่ะพัดลมก็ยังหมุนนะครับพัดลมคอยเย็นก็หมุนคอยร้อนก็หมุน ห้าหกแอมป์เอ๊ะแอมป์ได้นะ เดี๋ยวขอเช็คดูโวลต์นิดนึง เดี๋ยว ดี ซี ดิจิตอลดูนะ ตรงคาปาเนี่ยนะ สามร้อยสิบสี่โวลต์นะครับไฟ ดี ซี ไฟตกไหม สองร้อย สามสิบสี่โวลต์นะครับพัดลมหมุนให้หมุนได้นะ อ่ามอเตอร์หมุนได้ได้ยาวกว่าเดิมอีก หมุนได้นะครับ รอดูอีกรอบนะ ก็ปกตินะไฟก็ตกประมาณนี้แหละ กดรูดเอ่อ พี พี ซี จำตรงนะครับ จับ เอ็ม ที นะครับ หมุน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  แล้วก็หยุด ก็ไม่ตัดไม่อะไรนะก็ทำพยายามจะทำเรื่อยๆอยู่ ตามหยุดถ้าหยุดพัดลมไม่หยุดนะครับลมหมุนตลอดนะ ลมคอยร้อนหมุนตลอดเท่าที่เห็น เราดูที่ครับ มันต้องคอมของเขานะ ว่ามันต้องเช็คพันย้อนกลับนะครับ อย่างน้อยๆตอนนี้ สองกับสามจะไม่ตัดนะดูกัน วัดดูกันสื่อสารตลอดไหมอ่าสื่อสารตลอดนะครับมอเตอร์พยายามจะหมุน อ่าเนี่ยพันก็จะมากตามแล้วก็ ลงมา อ่าห้าสิบ อ่าก่อนหน้านี้จะตัดนะครับให้ลองบ้านลูกค้านะ อืม ก่อนนี้จะตัดพันจะตัดดับนะครับตอนนี้ไม่ตัดนะก็คือเช็คได้ว่า อ่ามองว่าอ่ามอเตอร์ ตัวเนี้ยเหมือนคอมเพรสเซอร์หมุนได้นะครับ แต่พันความถี่อาจจะไม่ตรงกันนะครับ สั่งย้อนกลับมาที่ ซี พี ยู ไม่ ที่คอยล์เย็นนะครับ อืม อ่าไม่ตัดนะครับคอยล์ร้อนไม่ตัดคอยล์เย็นไม่ตัด ก็ทำงานได้ตลอดแต่ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงาน หยุดหยุดนะครับ โอเคแอมก็ได้นะ สี่ห้า แอมอยู่ แอมก็สูงนะก็ถือว่า ตัว ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ทำงานนะครับไฟ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็สังเกตง่ายๆคือไฟ สองกับสามไม่ตกนะครับไม่ตัด เนี่ยทำงานอีกแล้ว อ่าสองสามทำงานตลอดมอเตอร์ก็หมุนนะครับหมุนได้สองรอบ แอมก็ขึ้นก็ถือว่า น่าจะดี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานอยู่แป๊บนึง ก็ คิดว่าน่าจะดีน่าจะมีปัญหาที่คอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงาน